สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับชี้จุดจ่ายตังคังปากน้ำนะครับ วันนี้อยู่กับพระจิ๋วแต่แจ๋วเอางี้ดีกว่านะครับ ก็คือปกนะครับ ปกจ้อยหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนั่นนะครับ อันนี้เช่ามาจากพี่ท่านหนึ่งลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ได้นำพระมาผมวิ่งไปดูนะครับ ถึงที่นัดหมายนะครับ อันนี้เป็นปกจ้อยพิมพ์หูขีด คือหูด้านขวาท่านเนี่ยจะมีเส้นขีดทะแยงขึ้นไปตรงปลายหูเห็นไหมครับ จากปลายหูทะแยงขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าพิมพ์หูขีด อย่างแรกเลยนะครับ ปกจ้อยตรงพื้นท่านจะเห็นเลยว่าจะเป็นเส้นน้ำตก อันนี้คือผิวแดงแป๊ดเลยนะ ไฟนี่โอ้โหเรียกว่าสะท้อนนะครับ ผิวไฟแดงๆสวยๆอย่างนี้สวยๆนะครับ ถ้าสวยๆหลักหมื่นไปไปถึงเป็นแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีเส้นน้ำตกนะครับ ตกลงมาเห็นไหมครับ ตรงพื้นเหรียญ พื้นเหรียญตึงนะครับ แล้วจะมีเส้นน้ำตกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกหูขีดนะครับ เป็นเส้นๆเส้นๆแล้วก็จนกระทั่งมาตรงใบหน้าท่านนะครับ การแกะบล็อกเนี่ยคมชัดเจนนะครับ ปากมีตุ่ยบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่ แล้วก็นี่เลยครับ การแกะบล็อกรายละเอียดใบหน้าท่านคมชัดเจน เป็นนูนคมนะครับ จมูกต่างๆนะครับ นี่ พวกนี้นะครับ แล้วก็ด้านรอบนะครับ นี่ คมกิ๊บนะครับ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคมมากนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างฐานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เป็นซีกๆเนี่ยลายเกล็ดของน่าจะเป็นพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยตรงด้านล่างนะครับ เนี่ยจะมีเส้นน้ำตกอยู่นะครับ ตรงซีกๆเห็นไหมครับ จะมีตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นน้ำตกอยู่ แล้วเป็นซีกๆอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วรายละเอียดเนี่ยคมมากนะครับ คมจริงๆ เห็นไหมรายละเอียดเนี่ยคมจริงๆ คือปกเนี่ยเป็นองค์เล็กก็จริงนะครับ แต่ดูครับเส้นน้ำตก แล้วการแกะบล็อกรายละเอียดของท่านเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกพระอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ แล้วเป็นยันนะครับ ด้านด้านด้านบนจะเขียนว่าอิสริโกนะครับ คือถ้าเอาเป็นภาษาง่ายๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงชึบถ้าเป็นง่ายๆเนี่ยก็คือฟอนต์ยันเนี่ยนะครับ หรือตัวหนังสือเนี่ยตั้งเป็นสันนะครับ เป็นสันเลย ตั้งเป็นสันเลยเห็นไหมพอเห็นเนาะนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอานี่ดีกว่ากระดาษชู่มาลอง นี่ จะได้เห็นชัดขึ้น จะได้เห็นว่าเออ จริงๆแล้วผิวท่านเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ขอบจะมีปิ้นๆเล็กๆน้อยๆแล้วพื้นท่านเนี่ยจะมีเส้นสาดประกายตรงพื้นนะครับ เห็นไหมพื้นจะมีเส้นสาดประกาย หลวงปู่ทิมแล้วเป็นยันคมชัดเจนนะครับ แล้วก็ขอบข้างเนี่ย จริงๆเป็นตัวตัดหักนะครับ เป็นตัวตัดหักนะครับ อันนี้เป็นตัวตัดหักแล้วเป็นร่องๆร่องๆ นี่เป็นตัวตัดหักอันนี้ด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ นี่เป็นตัวตัดหัก แล้วเป็นร่องๆนิดนึง นะครับเห็นไหม จะเป็นตัดคล้ายๆกับเหรียญท่านแหละนะครับ นี่เลยเห็นไหม เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ด้านข้างพญานาคเห็นไหมครับจะมีเหมือนรอยปั๊มตัดอยู่ นี่ตรงด้านข้างโหพญานาคนะครับเศียรพญานาค เนี่ยจะเหมือนมีรอยปั๊มตัดอยู่นะครับพื้นตึงเปี้ยเห็นไหมครับแล้วพลิกมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยเออทำให้สีขาวเห็นชัดหน่อย นะครับมาอีกด้านข้างหนึ่งเนี่ยสำคัญ ตรงนี้ตัวตัดเนี่ยจะเป็นร่องๆเลยครับ ถ้าได้เห็นจริงๆเป็นตัดหักแล้วก็เป็นร่องๆร่องๆอันนี้เป็นรายละเอียดตัวตัดที่แบบชัดเจน นะครับเนี่ยชัดเจนมากๆเห็นไหมจะเป็นร่องเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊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 บ นี่ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมตัวตัด ชัดเจน คมนะครับเป็นร่องๆด้านข้างนะครับเป็นตัดหักและด้านก้นนี่สำคัญเหมือนกัน ตัวตัดด้านก้นนะครับนี่ ผิวไฟประกายเลยตรงนี้ เนี่ยท่านใดมียินดีรับเช่านะครับ นี่ตัวตัดจะเป็นหักแล้วจะมีติ่งอยู่ตรงมุมนี้นิดนึง มุมด้าน ด้านล่าง ขวามือองค์พระ จะเหมือนมีติ่งนิดนึงแล้วเป็นตัดหักอย่างนี้นะครับก็ท่านใดมีนะครับปกจ้อยหลวงปู่ทิมเนี่ย เนื้อทองแดงนะครับนะครับหรือเนื้ออะไรก็ได้ นะครับเนื้อทองคำก็ได้หลักล้านนะครับสวยๆหลายล้านนะครับอันนี้ก็ ลองส่งรูปมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยเรามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามติดลิฟต์ตัวกลางนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ